สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายค่ะ การเขียนจดหมายในปัจจุบันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าโลกจะพัฒนาไปอย่างก้าวไกลนะคะ การสื่อสารต่างๆ สามารถติดต่อได้รวดเร็วมากขึ้น แต่ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เรายังต้อง ปฏิบัติกันอยู่ก็คือการเขียนจดหมายนะคะ เพราะการเขียนสามารถทำได้ทุกเวลาทุกโอกาสนะคะ และสามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ด้วยนะคะ หลักการของการเขียนจดหมายนะคะ ทั้งหมดแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ นักเรียนคะ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับใบงานใบความรู้ที่ครูให้นักเรียนนะคะ นักเรียนอ่านเองเลยนะคะ เพราะมีเนื้อหาจำนวนมาก อ่านและทำความเข้าใจ และก็เดี๋ยวครูจะบอกถึงภาระงานของครูให้นักเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้นักเรียนทำความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนก่อนนะคะ ทำความเข้าใจเรื่องวิธีการเขียนจดหมาย ทำความเข้าใจเรื่องรูปแบบการเขียนจดหมายที่ถูกต้องนะคะ อ่านให้ละเอียดทำความเข้าใจ และต้องระวังเรื่องการใช้ภาษานะคะ และให้ความสำคัญเกี่ยวกับมารยาทในการเขียนจดหมายด้วยค่ะ รูปแบบของคำขึ้นต้นสรรพนามและคำลงท้าย ใช้กับบุคคลประเภทไหนกับบุคคล ให้เหมาะสมค่ะ ส่วนประกอบของจดหมายนะคะ สถานที่วันเดือนปี นะคะคำขึ้นต้นคำลงท้ายใจความสำคัญคำลงท้ายและชื่อผู้เขียนนะคะ นักเรียนดูขนาดของซองจดหมายด้วยค่ะ รูปแบบของการจ่าหน้าซองนะคะ มีชื่อที่อยู่ผู้รับ ชื่อที่อยู่ผู้ส่งคำขึ้นต้นและติดสแตมป์นะคะ สำหรับแบบฟอร์มที่ครูให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับจดหมายลาครูค่ะ ตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ นักเรียนศึกษาด้วย ตัวอย่างจดหมายถึงพ่อแม่นะคะ และภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนจดหมายลาครูตามแบบฟอร์มที่ครูให้นักเรียนไปแล้วนะคะ เขียนจดหมายลาครูบันทึกลงไปในบันทึกตามแบบฟอร์มลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ใช้คำให้ถูกต้องและเหมาะสม และนำส่งให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ